ห้า หน่วยงานภาครัฐและเอกชนชั้นนำ MOU ศึกษาพัฒนาการใช้ประโยชน์จากพลาสติกเหลือใช้ เพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในแอสฟัลต์คอนกรีตสำหรับงานทาง เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมทางหลวงชนบท กรมทางหลวง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ เอส ซี จี และกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการศึกษาพัฒนาการใช้ประโยชน์จากพลาสติกเหลือใช้ เพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในแอสฟัลต์คอนกรีตสำหรับงานทาง MOU Signing Event Proposal โดยมีนายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท นายสราวุธทรงศรีวิไล อธิบดีกรมทางหลวง ศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศนันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายรุ่งโรจน์รังสิโยภาส กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี และนายฉัตรชัยเลื่อนผลเจริญชัย ประธานบริหารกลุ่มบริษัทดาว ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงดังกล่าว ณ ห้องฟูจิแกรนด์บอลรูมหนึ่ง โรงแรมนิโก้กรุงเทพ สุขุมวิท ห้าสิบห้า กรุงเทพมหานคร บันทึกข้อตกลงความร่วมมือฉบับดังกล่าว เป็นการประกาศความร่วมมือในการดำเนินโครงการตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้วางไว้ โดยมีผลบังคับใช้เป็นระยะเวลา สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ทั้ง ห้า ฝ่ายได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประสงค์จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงเรื่องระยะเวลา และหรือรายละเอียดในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ ให้ฝ่ายที่มีความประสงค์จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง ทำหนังสือแจ้งไปยังทุกฝ่ายทราบเป็นลายลักษณ์อักษร ล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน โดยให้ทุกฝ่ายพิจารณาหารือร่วมกัน และเมื่อทุกฝ่ายเห็นชอบในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือฉบับนี้แล้ว ให้จัดทำเป็นหนังสือลักษณะเดียวกับการทำบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ และให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกข้อตกลงความร่วมมือฉบับนี้
โครงการที่ดีมากๆนะฮะประเทศเราจะพัฒนาไปได้เนี่ยเราไม่ใช่พัฒนาในแง่ของเศรษฐกิจอย่างเดียวไอ้เรื่องของความพัฒนาอย่างยั่งยืนได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งในยุคนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น จะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้เนี่ยคือการที่ทุกฝ่ายเนี่ยมีความร่วมมือกันนะครับสร้างให้เกิดความยอมรับต่อสังคม
การร่วมมือครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการบูรณาการที่ ดีมากนะครับ เป็นการลดขยะสิ่งแวดล้อมไมโครพลาสติกต่างๆที่อาจารย์ว่า รวมทั้งเป็นนวัตกรรมที่ให้กับทาง กรมทางหลวงทางหลวงชนบทเนี่ยลด cost ในการก่อสร้างด้วยนะครับ รวมที่เพิ่มประสิทธิภาพในการรับน้ำหนักของถนนด้วย ก็นับเป็นโครงการที่ที่มีมีประโยชน์มากนะครับ ทางภาครัฐและภาคเอกชนที่ร่วมมือกันตรงนี้นะครับ
ในส่วนของกรมทางหลวงนะครับเราก็เห็นว่าโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยด้วยงานวิจัยนะครับเริ่มต้นด้วยเจตนาแล้วก็วัตถุประสงค์ที่ที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของความร่วมมือกรมทางหลวงเราก็ยินดีให้ความร่วมมือทั้งในแง่ของการนำไปดำเนินการนะครับในเรื่องของการที่จะเก็บข้อมูลในการทำวิจัยเพื่อปรับปรุงและก็พัฒนานะครับก็หวังเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าโครงการนี้นะครับก็จะมีเรียกว่ามีความสำเร็จนะครับในทุกๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของคุณภาพของงานนะครับ รวมถึงภาพองค์รวมต่างๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเนี่ยเป็นหน่วยงานทางวิชาการ มีทั้งเรื่องการเรียนการสอนและการวิจัยในเรื่องนี้ท่านการที่เอางานวิจัยนี้ได้มาร่วมมือกับผู้ใช้จริงๆ มาร่วมกับภาคเอกชนเนี่ยคือเป็นการเอางานวิจัยในหลังจากวิจัยแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
ทางผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่วันนี้มีการร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคการศึกษา ที่มาร่วมมือกันจัดช่วยกันจัดการเอาเทคโนโลยีมาจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อม และสามารถนำมาใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม